วันนี้พาไปเที่ยวน้ำตกบ่อทราย หลังเขื่อนสียัด ฉะเชิงเทราครับ
อันนี้เราเราอยู่กันที่ไหนครับเจตาล
บ่อทราย
อืมอันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกบ่อทรายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่กันอ่า ครับ นี่ครับก็จะมีร้านขายของนะครับ แล้วก็จะมีแคร่นะครับ เป็นจุดๆ นี่ครับก็จะมีทางลงนะครับ แล้วก็เป็นแคร่นะครับ ก็ราคาแค่ละสองร้อยบาทนะครับ นั่งกินแล้วก็นั่งเล่นแช่น้ำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดที่มาพักผ่อนเล่นน้ำกันนะครับ ก็จะยาวไปจนถึงด้านหลังนู้นเลยนะครับ แต่ด้านหลังนั้นจะเป็นคลองและจะไม่ค่อยมีแก่งหินนะครับ ส่วนด้านบนด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีแก่งหินเนาะก็มีแก่งหินสำหรับให้ อ่าเป็นคล้ายๆน้ำตกน้ำตรงนี้จะเป็นน้ำปล่อยมาจากหลังเขื่อนนะครับ หลังเขื่อนสียัดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็คือใส่ใจสวนไผ่นะครับ ฝั่งนู้นก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ จุดที่ เช็คอินนะครับ น้ำตกบ่อทรายนะครับ ครับก็จะมีของขาย ตลอดแนวน้ำตกเลยนะครับ ก็มาหาซื้อของกินกันได้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น มีสองจุดนะครับ จุดล่างก็จะเป็น เราสามารถเอารถลงไปติดริม คลองได้นะครับ จะเป็นคลองนะครับ แล้วก็ มีเต็นท์ มีร่ม มีแคร่นะครับ แล้วแต่เลือกใช้บริการนะครับ นี่นะครับยาวจนสุดนู่น
ครับเป็นอีกหนึ่งจุดพักผ่อนของฉะเชิงเทรานะครับ มา แวะ เที่ยวชมแล้วก็มาพักผ่อนกันได้นะครับ ถ้าชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยก็แนะนำที่ไม่ใช่วันหยุดแล้วก็ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนจะน้อย ถ้านอกนั้น